ไปลองเพลงนี้ได้บ้าง
คุยเกียงก่อนคุยเกียงก่อนเกียงมันเปียก
รู้แล้ว มันไม่มีสัญญาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเกียงก่อน
ไม่มี นี่มันเน็ตเก่า
ข้าวเหนียวมาแล้ว
ข้าวเหนียวเหรอครับอ๋อเยี่ยมนะครับ เรายังมี จริงนี่หว่า
เก็บ
เอาซอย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 
มาแล้วมือ
เชฟไทยมาจากร้าน
นี่ดูมืออาชีพก่อน
เอามีดมีดไม่คม
อ่ะกินแล้วมีดมี เอาเปล่า
เอาเอาเอามาเอามา
เอาอีกแล้วพูดเรื่องนี้อีกแล้ว
เออ เนี่ยไม่คมเลยเห็นไหม
ไม่เอา ไม่เอาพูดอีกแล้ว
เชฟจากเอ่อร้านอะไรนะโพยังคำนะครับ
จุ่มดาดจุ่มดาด
จุ่มแซบจุ่มแซบจุ่มดาด
เอาพนมเอานี่พนม
อ่า
โอ้โห
จุ่มดาดจุ่มดาดบรรยากาศ โอ้โห หาที่ไหนได้ถ้าบ่มานี่บ่มีได้นี่เอามาซิมมันก่อนดูอืม
ต้นมัน
อืมแซ่บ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 
เอาเลยเลย ให้ติดไม้ติดอะไรด้วยแหละเป็นธรรมชาติ
กินแบบธรรมชาติชาติแท้
ใครนึ่งข้าวเหนียวแข็งยังวะ
ขนาดหมูออกมาจากเตาเมื่อกี้ยังเย็นแล้วอ่ะ
นี่พรีเมียมแล้แล้แล้ระดับนั้นไม่ยาก มีแล้ก็ไม่แล้นี่นะเขาเนี่ย นี่ไม่แล้
ๆตอนนี้ประกันกินปิ้งหมูเด้อทุกคนเด้อ <laughs> ปิ้งหมูออกมาจากกล่องไฟแบบใหม่ๆเลยอืมเราเขียวพงสาลีกึบนี่อันใหญ่เฮา <laughs> สุด อืม
ใส่ข้าวหน่อยแล้ว
ไม่มีแจ่วมีแจ่ว
ขาดแป้ง
ไอ้นี่หมูเปล่า หมูหรือเนื้อ
ยกแม่ ยกแม่
อันนี้เนื้อเยอะไปหน่อยต้องเอาแบบมีมันอ่ะ
หมู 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 หมู
แบบมีมันอ่ะ
อันนั้นออกก่อน
แซบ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 
เออ
ขนาดไหน
บรรยากาศใช้ได้ หมูมันก็เลยอร่อย หรือหิวก็ไม่รู้นะ
อ่ะทีนี้
ข่อยก็ว่าสั้นแหล้ว
อันนี้คือมีเดียมแร
มีมแล
ตัวนี้อร่อยตัวนี้
อะจัดสนะ
ตัวนี้อร่อย
กึบอืม
สามชั้นนี่นี่ตัวนี้อร่อย
ยกเราเขียว
ตาม ตามด้วยนี่
เออป้าบน่า
พอดี
อ้าวสุดยอดหลาย
เอาเลยเอาเลย เอาเลยแบบนี้แหละถูกแล้วแบบนี้แหละถูกแล้ว
โอ้แบบมันๆเลยนี่เนี่ย
อ่าสามชั้นสามชั้น
จักสั้นกว่านี่ปาดเราเขียว
เล็ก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 
นี่อะไรเนี่ย
อ้าว
เอาเขียวไง
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวอาทิตย์
เอาลูกพี่ รับไปแล้ว
ไป
เดี๋ยวไอ้ที่รับจะลงนี่นะ
ทิชชู่ขอทิชชู่
นี่วะ
กินเถอะ
ปอโท
ขอขอทิชชู่ใครมีทิชชู่มาหน่อย
เตาไฟจากกองไฟ
เอามาเอามาเช็ด
ไปพี่ชัยจัดการ
เชฟ เชฟจากจิกแฮได้นี่เด้อ เบิ่ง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 ก่อนเบิ่งก่อน
ลงมา กว่า
เบิ่งหน้าคนก่อนหน้าคนแนวนี้เด้อแล้วก็ปิ้งก็เป็นแบบนี้คือกัน
คือกันเลยหนากับปิ้ง
<laughs> คือกัน หน้าก็ปิ้งนี่คือกันเลยว่าซั่น ถึงหน้าสิแลปิ้งหมูก็แลคือกันได้แล้ววะ
แหลกกว่า
แลกว่า
ใจเย็นๆนะไม่ต้องเอาเข้าไฟเร็ว
ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น
อ้าวจะเฉือนอะไรดี
ฮะ
น้ำอุ่นมีเด้อน้ำอุ่นอาบมีเด้อ
อืม
ผู้ใดจะอาบน้ำอุ่นมีเด้อ
จะเฉือนอะไรดีบอก
อืม
บอกมา
อืม
เอามามีเลยคมบอกเดี๋ยวรับให้
อืม
ผมอ่ะได้ไหม
จาก
อืม
ห้านส้มหน้า
ได้ไหม
โอ้พอไหมคิดจูพอไหมเนี่ย
กรุงเทพ
เอาไปเลยฮะ
ประเทศไทย
ทั้งชุดเลยเหลือเหลือใช้เช็ดปากเช็ดอะไรด้วย
ครับเอาจับมาหน่อยครับดึงอีกชิ้นหนึ่งครับ
ย่าได้กินได้ซื้อแหละมันจังแซ่บ
โอ้พี่เลือกลายทุกคนเลยสุดๆเลย
ย้ายหันมาเบ้าละไอ้เหล้ามันจะหก
อ่าไม่ใช่ นี่นะ
หอยเจียวซาลีมาแล้ววะ
เอาเป็นเซ็ตเลยพี่ วางไว้ตรงนั้นนะพี่
อาทิตย์เอาลงเลยอาพี่โต้งจัด สุดยอดเลยโอ้โอ้ยเฮียซ้ำพี่โจ
เอาไป เนี่ย เอาเลยครับ คนรับมีดก็มี
อืมคนรับมีดก็มี
นะ
อืม
ทุกอย่างมันพร้อม
ลอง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 
แมน
เอาเลยครับเลย อร่อยมากอร่อยมาก
เนี่ยพี่ชัยร้อนร้อนๆหน่อยร้อนร้อนๆหน่อยพี่ชัยร้อนร้อนๆหน่อยเนี่ย
มาเลยมาเลย
เพิ่งจะออกจาก
มา
มาลอง
เตา
อ่าลองอันนี้มา
อ่ะลองอันนี้
นี่อันนี้อันนี้
แบบติดมันหมูติดมันครับ หมูติดมัน
ขอโทษนะเขาใช่ไหม้
โอ
มา
อืมเออแซ่บแซ่บแซ่บ
ลาบอ่ะพริกลาบอร่อย
เขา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 
พริกลาบเอาไปลงลุมบ่แม่นน่ะ เมื่อกี้เอาไปลุมบ่แม่นน่ะพริกลาบ
หมดแล้วเหรอ
ให้สาลีเอาไปลุมยัง
ยังยังยังเขาเจ้าเขาขึ้นมา เขากำลังแต่ง
พริกลาบอยู่ลุมบิ๊กบิ๊กลงไปเอาธงอันนั้นมาไปธงพริกพริกลาบตัวนั้นเอามา มาจิ้ม
ขอโทษนะเขาอาจจะขวางชาวบ้านเขาหน่อยนะ
เข้าสุกแล้วเด้อเข้าเด้อเข้าเจ้ามีเด้อ
ไหนอะตรงนี้
เป็นจะได
แซ่บ
รสชาติเป็นจะไดกินอยู่เฮือนกับกินอยู่นี่เป็นจะได
โอ้ โอ้อยู่นี่คักกว่า
อยู่นี่คักกว่า
รสชาติอยู่นั่นแหละครับคือกัน
อร่อยมากพริกพวกนี้ใส่เกลืออย่างเดียว
เขาเขา
เออเฮ้ยดวงได้แล้ว
มีเดียม
เออ
ใครเขย่าตัววะ
มีเริ่มแรง
มีเดียมเลย เดี๋ยว
กินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนเด้อแซ่บๆเด้อ
แล้ว
อืม
แล้ว อ๋อ no no เอาหกหกหก
โอ้
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
ฮะ
เอาก่อน
ห้าทำหก
กล้าทำหกใช่ไหมจัดเลย เราเคียวพงศรีอ่ะตำจอกไอ้เฮา
จอก
คือที่ร้อนกับหวาน
อืม
หนาว เริ่มเริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับ เพราะว่ามีเพลงเพราะๆฟังครับ
เออเว้ย
โอ้
จอกร่วง
ลน
ชนหมวกชนหมวก
It's gonna be alright. Everybody falls down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get, gotta get up. Gonna make it through this time. Everybody falls down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get, gotta get, gonna make it through this time.
สนับสนุนการเดินทางโดย